สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ เดือนกันยายนแล้วค่ะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนคนทั้งหมดนะคะ ที่ คนที่มีความสุขมากๆในชีวิตนะคะ มีนิสัยอะไรที่คล้ายกันนะนิสัยอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ less is more นะคะ less is more คือการไม่ต้องการการยอมรับนะขอให้ มีสุขภาพดี ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแสนรัก การทำอะไรช้าๆ ความประณีต การได้เดินเล่น หรือการได้อ่านหนังสือนะคะ มาดูค่ะว่า ชาวราศีสิงห์มี less is more ยังไงบ้าง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสนับสนุนกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามกันทุกวันค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟ เออ ภาพรวมพอสังเขปนะคะ อืม การขัดแย้งนะ ก็ผ่านไปตามวันเวลาค่ะ ให้เวลาเยียวยาได้ทุกสิ่งนะคะ ก็ชีวิตการงานก็ลงตัวนะคะ การแข่งขันนี้ ก็ให้ปัญหาจบสิ้นไปตามวันเวลา แล้วก็ ทำงานไปด้วย พักผ่อนไปด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาค่ะ นะ อยู่กับปัญหาอยู่แล้วค่ะ ไม่มีอะไร perfect นะคะ หาหญิงชายในฝันเลิศเลอ perfect ไม่มีนะคะ มันคง ผูกพันกับสิ่งที่มี นี่ก็สู้ต่อไปนะคะ เลือดลมแข็งขันขยันนะคะ ความมั่นคง ธุรกิจโรงงานเนี่ยเลือดลมงานเกี่ยวข้องกับอาชีพ งานฟิตเนสนะคะ งานเลือดลม งานเลือดลมขยันขันแข็งนะคะ ก็ทำให้ได้พบกับหุ้นส่วน นะ มีการเงินเข้ามานะคะ ลาภผลนี้ก็ มาทับตัว การเงินก็มาทับตัวได้บริหารกับญาติมิตรที่ลงตัวแล้วค่ะ มีรถ มีหลักทรัพย์ มีธุรกิจได้บริหารเป็นขารุกบุกเข้าไปนะคะ เลือดลมดีค่ะ นำประสบการณ์ต่อยอดการค้านะ ประชาสัมพันธ์ สื่อโซเชียลมีเดีย การเดินทางนี่ก็ได้ติดต่อนะ ต้องเดินทางกันได้ลาภผลจากการเดินทางมาทับตัวค่ะ นะ สองกันยายนนี้ นะ ได้ลาภมาสองงานเลยนะคะ ลาภการเงินนะ ลาภจาก การงานการติดต่อนะกับ เพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาตินะต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์กับ ธุรกิจที่บริหารนะคะนะต้องใช้สื่อออนไลน์สื่อ วิทยุ โทรทัศน์นะคะ งานเกี่ยวข้องการ สื่อสารนะการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะงานนี้ก็ได้อยู่เบื้องหลังบ้างนะขยันก็โชคดีจากการงานโฆษณานี้ โชคดีจากความขยัน เลือดลมดีก็รวยนะคะนี่มีการเงินโชคดีมากนะการเงิน มาทับตัวนะคะได้จาก ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่บริหารนะได้รับจากญาติมิตรนะคะหุ้นส่วนนะรุ่งเรืองก้าวหน้ามาอุปถัมภ์ โชคดีจากความขยันก็โชคดีจาก การเงิน โชคดีอีกยาวนานนะคะ ไปดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขา less is more ไหม อันนี้การเงินยิ่งมากยิ่งดีนะคะ การเงินมาทับตัวนะคะ ได้ลาภ จากการติดต่อค้าขาย เจรจาการเดินทาง ทำให้ได้ตนเองได้ พบกับการงานที่มั่นคงนะคะ ธุรกิจอสังหาการเดินทางด้วยรถราเครื่องบินนี่ดีค่ะ ประสบการณ์ นำมาค้าขายต่อยอด ปาฏิหาริย์ปรากฏก็ด้วยคิดแล้วลงมือทำ ไปดูว่าอีกฝ่าย less is more นะคะเขา ไม่ต้องการการยอมรับ ขอเพียงสุขภาพความสัมพันธ์ดีการได้มีสัตว์เลี้ยงแสนรักการได้ทำอะไรช้าๆการได้เดินเล่นการได้อ่านหนังสือ less is more มีอะไรที่คล้ายกันกับชาวสิงห์ไหม อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะคนไกลค่ะ ขนาดเขา ยังไม่เข้าใกล้ตนเองและใครจะกล้าเข้าใกล้นะคะคนขี้หงุดหงิดค่ะ ต้องบริหารต่อไปค่ะคนขยันค่ะ ขยันหาการเงินรายได้นะ แต่ก็ จ่ายออกไปไหวนะคะ เออเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซนะคะ อันนี้ นะชอบใช้ของแพงนะคะเพราะมี การเงินจากญาติมิตรพี่น้องนะคะการเงินค่ะอืม นะ ต้องได้จากอีกฝ่ายนะคะลาภผลฟลุกๆค่ะ ได้มาจากครอบครัวพันธุผูกพัน ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ทำอะไรตามใจนะคะจับจ่ายใช้สอยมีใช้ไม่ขาดมือค่ะ แล้วก็ผิดหวังนะ เพราะว่าไปพบกับ ชาวสิงห์ผู้ได้การเงินมาอย่างเหน็ดเหนื่อยยาก อันนี้ได้มาจากเงินกงสีนะหญิงคุณนายนะคะ ชอบ ใช้ของแพงนะคะ จะถูกจะแพงขอแพงไว้ก่อนนะ นะตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ความอดทนอดกลั้นไม่มีนะคะ นะลาภผลได้มาง่ายนะคะ การเงินก็จับจ่ายไปโดยง่ายหายไปกับ อากาศเลยนะ ฟุ่มเฟือยนะคะ เป็นราหูค่ะ อสุรินราหูคู่ค่ะ คู่ของชาวราศีสิงห์เองเลยนะ อืม ต้องได้เปย์นะคะ นะอันนี้เขาจับจ่ายด้วยการทำตามอารมณ์นะคะเอาแต่ใจนะคะ ไม่มีสตินะคะ การอดทนข่มกั้นไม่มีนะคะทำอะไรตามใจนะ คราวนี้สืบเนื่องมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ลงตัวค่ะ ถ้าจะมา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เขาต้องมีนะของต้องมีนะคะคู่ครองคนรัก รุ่งเรืองได้รับความส่งเสริมเจริญเจ้าหน้าก้าวหน้าจากครอบครัวนะคะ เบื้องหลังนี้ ก็ต้อง มีจับจ่ายใช้สอยนะคะทำอะไรตามใจ นะอันนี้คือ more เอออันนี้คือ less is more ไหม less is more ดี อันนี้ more ยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีค่ะ นะทำตามอารมณ์นะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นค่ะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ไม่คล้ายกันนะคะ ขัดแย้งค่ะพอเริ่มต้นก็ขัดแย้งแล้วหาคนในฝันเลิศเลอเพอร์เฟกไม่มีนะคะเพราะว่าเงินจะหายไปหมดก้อนเลยไม่ได้เขินเพราะทางนี้โดนทางนี้ หมดเนื้อหมดตัวค่ะแต่เขาไม่หมดนะเขายังมี พ่อแม่พี่น้อง กับธุรกิจ ที่ลงตัวค่ะ ไปต่อกันที่ข้อต่อไปนะคะ ชาวราศีสิงห์อยู่กับ เวลาตอนนี้ได้ไหมสิ่งที่สำคัญที่ทำ ปัจจุบันค่ะณบัดนาว ราศีสิงห์ มีความสุขมากๆมีนิสัยอะไรที่คล้ายกันนะคะหาได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จำนวนคนทั้งหมดที่นักวิจัย วิจัยมาแล้ว สามารถอยู่กับตอนนี้ ได้ก็มีความสุขนะโชคดีที่สุดค่ะอยู่ยั่งยืนเลยไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงเศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อจะเป็นเช่นไรนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าขยันนะคะ งานเกี่ยวข้องเลือดลม การงานนี้ ปรับตัวเข้าหาสถานการณ์นะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยง ชื่อเสียงมีคงอยู่ตำนานคงทนขอให้มีตำนานต่อไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์นะคะทำการค้าด้วยประสบการณ์ งานนี้ก็ได้ บริหารกับหุ้นส่วนมีปัญหาอะไรเข้าหาท่านพี่ค่ะท่านพี่ช่วยเหลือได้นะคะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะอังคารนะ ครูท่านทักไว้ความผูกพันกับครอบครัวนะคะ มีผู้ช่วยเหลือนะคะ อย่างน้อยก็ช่วยได้เล็กน้อยว่าที่เหลือตนเองต้อง บริหารนะมีภาระที่ต้องบริหารนี้ ฝันจะเป็นจริงก็ต้องลงมือทำนะคะไม่มโนค่ะ ไล่ล่าความฝันต่อไปนะแม้จะมีท่านพี่ช่วยเหลือนะคะ ความขยันโชคดีจากความขยันมุฟออนไปข้างหน้านะลุยไปข้างหน้านะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะความรุ่งเรืองก้าวหน้าความมั่นคงกับหุ้นส่วน ก็เห็นเห็นแล้วก็มีท่านพี่คอยให้คำปรึกษาช่วยเหลือ นะก็จะได้พบกับความสุขนะกับสิ่งที่มีอยู่ก็บริหารได้ ต่อไปลาภผลยังอยู่งานเกี่ยวข้องเลือดลมงานเกี่ยวข้องกับการค้ามีหลักแหล่งใหญ่โตสวยโออาหรูหราทำการเงินรายได้ให้ชีวิตได้จับจ่ายใช้สอยสบายค่ะ มีคนรักนี่ก็นำลาภผลมาให้เป็นคู่มิตรที่ดีค่ะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งทำให้ชีวิตมีชีวามุกอ่อนไปข้างหน้า อันนี้ก็สามารถอยู่กับปัจจุบันได้ทำในสิ่งที่สำคัญก็คือได้ทำในสิ่งที่รักนะคะ มี ครอบครัวมีท่านพี่คอยให้คำปรึกษาหารือในการงานช่วยเหลือแก้ไขการเงินได้นะคะ พบรักโดยไม่คาดฝันนะคะรักนี้ก็มีเกณฑ์คนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ มีเสน่ห์นะคะผู้ครองคนรัก บุคลิกดีค่ะ ก็ได้พบกับ รักแท้นะคะ ดูอีกฝ่ายนึงค่ะเขาอยู่กับปัจจุบันไหมนะนบัดนาว อีกฝ่ายก็เป็นคนเก่งนะคะ การงานบริหารเองนี่ก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ บริหารการงานธุรกิจ ของตนเองได้ ก็ไม่ประมาทนะโดดเด่นเก่งมีความเป็นตัวของตนเองนะ แวดล้อมด้วยผู้มีประสบการณ์นะ คนอบอุ่นใจดีนะคะ ทำการค้าการโฆษณาประชาสัมพันธ์งานเกี่ยวข้องกับ วิทยุการสื่อสารนะคะ การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ ขยายผลงานออกไปอันนี้แหละคือรุ่นท่านพี่ของชาวสิงห์เนี่ย อบอุ่นอ่อนโยนคนเก่งนะคะคนอ่อนน้อมถ่อมตนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังคอยเชียร์โฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะกรรม อาชีพนะคะ เลือดลมดีแข็งขันขยัน โฆษณาประชาสัมพันธ์คนเก่งนะโชคดีแล้วที่มาเจอคนนี้นะคะนะเหมือนได้รางวัล ถูกหวยรวยเบอร์นะ ทำให้มีกำลังใจคนนี้แหละค่ะ เป็นของขวัญที่ล้ำค่านะ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ มีการเงินใช้ไม่ขาดมือคนเก่งกับการงานกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ สนับสนุนอยู่เบื้องหลังได้นะคะ อ่ะอันนี้ก็ สามารถอยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่สำคัญนะทั้งคู่เนี่ย คล้ายกันเลยค่ะ Forgiveness ให้อภัยเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะคะ คนที่ให้อภัยเท่านั้นคือคนที่เข้มแข็งนะคะเหมือน พี่กับน้องมาเจอกันนะคะ เมื่อจอมราชันปรากฏนะก็มีอัศวินนักรบเคียงข้างนะก็คือครอบครัวเดียวกันผูกพันกันการงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องการเงินการสนับสนุนชาวราศีกับสิ่งที่ชาวราศีคิดและลงมือทำนะ ให้อภัย เริ่มที่ตนเองก่อน คนเข้มแข็งมาเจอกันนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคได้ก็ด้วยจิตที่เข้มแข็ง Humility เข้าใจเพื่อนมนุษย์ก่อนที่จะเข้าใจใครเข้าใจตนเองก่อนนะคะเข้าใจตนเองก่อนก่อนที่จะเข้าใจคนอื่นก็ความสุขสงบ มาเยือนมีความสุข Transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายคู่ย้ายบ้านย้ายงานนะทัศนคติปรับเข้าหากันได้ก็รอดนะคะ แม้จะแตกต่างกันทาง พื้นเพนะคะ คนเรามา ต่างครอบครัวมา พบเจอเจอกันนี่ก็เป็นเรื่องราวของคู่นะคะ ผูกพันกันร่วมการงานอยู่กับปัจจุบันกรรม ปัจจุบันนะก่อเกิดลาภผลร่วมกันกับชาวราศีสิงห์นะคะเป็นคู่มิตรเกื้อกูลกัน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อ่อนน้อมเข้าหาอีกฝ่าย เหมือนผีเสื้อตายแล้วฟื้นเกิดใหม่นะเหมือนต้นอ้อที่ล้อไปตามลมปรับตัวได้ก็รอดนะ มาพบกับ คู่เหมือนนะคะคู่คล้ายกันค่ะ